ข้อที่ 4 นะคะ你去商店买点东西然后再回家และคำที่ต้องเติมคือคำว่า先นะคะคำว่า先เป็น adverb นะคะแปลว่าก่อน adverb ก็แปลว่าต้องขยาย verb นะคะขยายคำกริยา เพราะฉะนั้นมาลองตัด choice แบบเร็วๆดูก่อนนะคะ มันต้องเป็น先บวก verb ใช่ไหม เพราะฉะนั้น A เนี่ยผิดอยู่ละนะ先ไม่ขึ้นต้นประโยคนะคะคำที่ตามหลังก็你ด้วย你ก็ไม่ใช่ verb เนาะตัดออก D ก็ไม่ถูกต้องนะคะ先ไม่ต่อหลังประโยคเหมือนกันค่ะ เอาออกนะคะ เหลือ B กับ C นะคะ ทีนี้เรามาดูความหมายของประโยคคร่าวๆก่อนนะคะ คุณไปร้านค้าซื้อของ หลังจากนั้นค่อยกลับบ้านนะคะ จะเห็นว่าในประโยคมีคำว่า再再นะคะ มันจะมีไวยากรณ์ที่เป็นคำว่า先จุดๆๆ再จุดๆๆเนาะ มันคือสิ่งที่บ่งบอกถึงการกระทำสองอย่างนะคะ ที่มันเกิดขึ้นอย่างมีลำดับ ฉันจะทำอันนี้ก่อน แล้วค่อยทำอันนี้ ฉันจะกินข้าวก่อน ค่อยไปอาบน้ำ ฉันจะดูหนังก่อน ค่อยไปวิ่งเล่น อะไรทำนองนี้นะคะ ยกตัวอย่างเช่น你先吃饭再去看电影คุณกินข้าวก่อนจีเออ ค่อยไปดูหนังนะ มันจะเป็น feel นี้ คือเอาจริงๆแล้วประโยคเนี้ย มันดูเข้าเขาทั้งสองจุดเลยเนอะทั้ง B และ C ข้างหลัง B คือคำว่า去 verb ที่แปลว่าไป ข้างหลัง C คือคำว่า买เป็น verb เหมือนกันที่แปลว่าซื้อ แต่เมื่อดูเขาเรียกว่าอะไรคะ ภาพรวมของประโยค ความหมายของประโยคนะคะคำว่า买点东西เนี่ย มันเป็นคำที่เข้ามาขยายนะ เข้ามาขยายการไปร้านค้าของเรา เราไปร้านค้าไปทำอะไร ไปซื้อของ เพราะฉะนั้นนะคะ ประโยคนี้เหมาะสมที่สุดคือการเอาคำว่า先ใส่ไว้ตรง B นะคะ ก็คือคุณไปร้านค้าก่อน วงเล็บไปเพื่อซื้อของ หลังจากนั้นค่อยกลับบ้าน อันนี้คือเหมาะสมที่สุดนะคะ แต่ถ้าคุณเอาคำว่า先เนี่ยค่ะ ไปไว้ตรงข้อ C ประโยคมันจะค่อนข้างคลุมเครือแล้วว่า你去商店先买点东西คำที่ตามมาค่ะ มันควรจะเป็นคำอื่นที่ไม่ใช่กลับบ้านเนอะอยู่ในห้างจะไปทำอะไรบ้าง 1ไปซื้อของ 2ไปกินข้าว 3ไปเข้าห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ย แต่อันเนี้ยภาพรวมความหมายของประโยคคือ สถานที่ไปที่นี่ก่อนแล้วค่อยไปที่นี่ เพราะฉะนั้นนะคะ ข้อ B เหมาะสมที่สุดนะคะคำตอบคือข้อ B นั่นเองค่ะ